ทุกคนรู้จักผู้ชายคนนี้ไหมคะขุนเขาสินธุเสนเขจรบุตรเป็นนักพูดที่หลายคนเนี่ยยกให้เขาเนี่ยเป็นปราชญ์แห่งยุคแห่งการพัฒนาตัวเองเลยนะคะ ต้องบอกเลยค่ะว่าเขาไม่ใช่คนที่เริ่มต้นจากความสำเร็จ เขามักจะเป็นคนที่ชอบที่จะตั้งคำถามช่างสังเกตตัวเขาเองเนี่ยก็เป็นคนที่ศึกษาเรื่องของจิตวิทยานะคะ เรียนจบมาทางด้านนี้โดยตรงเลย ที่สำคัญก็คือเขายังศึกษาศาสตร์ของการพัฒนาตัวเองนะคะ แล้วก็เรียนรู้ไปทั่วโลกเลยนะคะ ในปัจจุบันเนี่ยคนที่เวลาได้คิดถึงว่าเอ้ยใครนะที่เข้าใจแก่นแท้ของมนุษย์นะคะแล้วก็สามารถที่จะถ่ายทอดให้เราเข้าใจแบบง่าย ๆ ได้นะคะ ก็ต้องคิดถึงขุนเขาเลยค่ะ เพราะเขาเป็นคนที่เข้าใจแก่น เข้าใจความคิดและจิตใจของมนุษย์อย่างแท้จริง และถ้าทุกคนอยากรู้นะคะว่าอะไรคือกุญแจที่สำคัญในการที่ทำให้เขาเนี่ยประสบความสำเร็จและสามารถเปลี่ยนแปลงชีวิตคนอื่นได้ก็อยากชวนทุกคนมาฟังเขาด้วยตัวเองในงาน Infinite Wealth Gala Dinner 2024 แล้วคุณก็จะได้พบคำตอบที่จะเปลี่ยนชีวิตของคุณค่ะ